สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง On The Rose จ้า
เย่วันนี้เรา
อร่อยบอกต่อค่ะ
ถูกต้อง
สาเหตุที่เราทำอร่อยบอกต่อเพราะว่าในช่อง On The Rose อะค่ะ มันมีใช้ดีบอกต่ออยู่แล้วเนาะซึ่งมันก็คือการที่แบบอะไรที่ใช้ดี เราก็มาบอกต่อกัน ส่วนอันนี้เรามาทำเป็นอร่อยบอกต่อ เพราะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเคยได้ลองกิน หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบกิน แล้วเราอยากให้มันแมสอย่างร้านวันเนี้ยที่เราจะพาทุกคนไปกินกันอะเหมือนไม่ค่อยเป็นที่รู้จักอะทุกคน แล้วถ้าเอากันตามตรงก็มันอร่อยมาก
ใช่ไปกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ยาวเกิน
ใช่ โอเค ไป
ไปดู
let's go ว่าชั้นไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานเรากำลังจะไปร้านนั้นกันร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้ อยู่ชั้นเดียวกับฟู้ดคอร์ท
ใช่
ซึ่งน่าจะเป็นชั้น 6
มั้งเดี๋ยวไปดู
โอเค let's go
ไปไหนเมื่อกี้ทำอะไร
เรียกว่ามันเป็นทางขึ้นนะ ขอโทษได้ไหมอะเขินเลย เขินก็แบบไม่ทันได้มองว่ามันเป็นทางขึ้นหรือทางลง ดีนะยังไม่ก้าวขึ้นไปอะไม่งั้นเด๋อเลย
ไม่น่าเรียกเลยเมื่อกี้
เสียใจอะ
น่าจะปล่อยให้เดินขึ้นไปเลย
คุณแกล้งผมครับ คุณนโม ถึงแล้วชื่อร้านว่า Uncle's Sandwich by Muna Kitchen จำได้ว่าเหมือนจะมีหลายสาขาอยู่แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวไว้จะแปะพิกัดให้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือที่สาขาเดอะมอลล์งามวงวานแล้วก็อยู่ที่ชั้น 6 ชั้นเดียวกับฟู้ดคอร์ทร้านก็จะเป็นแบบเป็นรถเหมือนเป็นรถแบบเนี้ย ที่อร่อยเลยนะ ที่เรากินกันอ่ะก็คือเป็นตัว beef เป็นตัวเนื้ออันนี้ signature เลยคืออร่อยมากๆ อร่อยแบบอร่อยไม่รู้จะอธิบายไง เอาไปนว่าอร่อยทุกคนแบบปกติโรสอะเป็นคนไม่ค่อยกินเนื้อ เพราะว่าไม่ชอบกิน แต่ว่าอันเนี้ยอร่อยเดี๋ยวไปสั่งกันค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคนนี่ แค่แล้ว
ความได้ของจริง
ปกติเราไม่เคยสั่งเยอะขนาดนี้เลยนะ แต่แบบไหนๆก็รีวิวให้ทุกคนดูแล้วก็เลยสั่งไซส์ M ไปเลยนะคะ อันนี้คือไซส์ M นะ ราคาจะอยู่ที่ 200 แต่ถ้าเป็นไซส์ S ก็คือ 110 บาท ก็จะได้เป็น 1 คู่ พอดี 1 คนกิน แต่ถ้าสมมติว่ากลัวว่าจะอิ่มเกินไปก็แบ่งได้ ถ้ามากับเพื่อนก็แบ่งกันได้ คนละฝา คนละฝาคืออะไร
คนละคู่
คนละคู่โอเค
เออ
จริงๆเราก็เคยกินอยู่แล้วแหละคือเรารู้แหละว่ามันอร่อย
กิน แล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะกินอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแบบเหมือนแบบ expression ว่ามันเป็นยังไง
เรากินหลายรอบแล้วล่ะ
คือมาที่นี่ก็ต้องเผื่อท้องไว้กินอ่ะ เพราะอร่อยจริงๆ
ใช่
หยิบก่อน
คนหนึ่งเอาจานคนหนึ่งเอากล่องนะ
โอเค ยา มาแล้ว เนื้อเยอะแบบนี้เลยนะ โอเค กินเลย
ว้าว อืมอร่อยเหมือนเดิม วันนี้สะใจได้กินเพิ่มอีกคู่หนึ่ง
สุกล้นออกตาเลย
อืม
อร่อยจริงๆอ่ะ มันให้ฟีลลิ่งเหมือนแซนวิชโบราณปะ
คล้ายๆ
แต่เอาขนมปังอ่ะไปจี่กับกระทะ น้ำทาบนขนมปังก็คล้ายๆแซนวิชโบราณ แต่ว่าเปลี่ยนจากแฮมเป็นเนื้อนะทุกคน แล้วก็ราดชีสข้างบน อร่อย <laughs>
สมกับอร่อยบอกต่อแนะนำครับ
อร่อยจริงๆ ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วมั้ง
แต่ปกติกินขนมปังคนเดียวแถวหนึ่งนะ
โอเค ที่พูดมาเมื่อกี้ถือว่าไม่เคยพูดนะ <laughs> เขาให้เนื้อเยอะนะ เนื้อเยอะมาก ถามว่าคุ้มค่าไหม 200 บาท ก็คุ้มนะ
มันเป็นเนื้อวัว
ชีสก็ดีด้วย แบบไม่ใช่ชีสผสมมายองเนสอะ เป็นชีสจริงๆ ไอ้น้ำที่คล้ายๆแซนวิชโบราณอะ เขาก็จะเหมือนเอาเนื้อไปคลุกกับน้ำซอสอะไรสักอย่างก่อนปะ
ใช่มันจะมีตอนแรกแหละที่เห็นในอินเสิร์ตอะคือเขาจะไปจุ่มลงไปในน้ำอะไรก็ไม่รู้ก่อน
แล้วไอ้น้ำของเนื้ออันเนี้ยผสมกับไอ้ซอสโบราณอร่อย
อืม
อร่อยนัว
หวานเนาะ
<laughs>
หวานเป็นหนึ่งแล้ว สบายใจเหลืออีก2ชิ้นมีคนอิ่มแล้ว
<laughs> ก็นี่ไงบอกว่าไม่อิ่มเดี๋ยวจะได้อิ่มไง
ขอบคุณครับซอ
โอเคค่ะสำหรับอร่อยบอกต่อวันนี้พามากินกับแซนด์วิชเนื้อจาก Uncle's Sandwich by Muna Kitchen นะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะมาลองกินแบบพวกเรานะคะ ไปลองกินตามพิกัดกันได้มีทั้งหมด 8 สาขา เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ สักหม่องหนึ่งไปตามพิกัดกันได้แล้วถ้าใครที่เคยกินแล้วชอบไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ข้างใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะคลิปอร่อยบอกต่อมันก็จะไวๆแบบนี้นะทุกคน เน้นมาสั้นแต่มาบ่อยๆ <laughs> จะพยายามนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะ
ใช่
ใครที่ชอบให้เราทำเรื่องกินก็เหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง On The Rose ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เราจะพาไปอร่อยบอกต่อกันที่ไหนอย่าลืมกดติดตามกันไว้ แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะ
กดติดตามด้วยนะ
กดติดตาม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 
จะไปดูกันว่าน้ำมัวจะไปอร่อยที่ไหน